ST Arena Center สนามบาสที่ครบครันที่สุดในย่านสุขสวัสดิ์ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่ไม่ใช่สนามบาสธรรมดา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง และต้องบอกเลยว่าที่นี่มีสนามให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น half court และ full court ใหญ่จริงๆ และที่สำคัญเขายังมีscoreboard มาให้ และที่สำคัญแป้นบาสยังรองรับแรงกระแทกและการ dunk ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการทำ Academy การจัดแข่งขัน หรือการเล่นชิวๆกับเพื่อนก็สามารถทำได้ และที่สำคัญที่นี่ยังมีโซนฟิตเนสด้วยนะครับ ในโซนฟิตเนสเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มที่โซน cardio ก่อนเลย และในส่วนของโซน cardio นะครับ ก็จะมี air bike จักรยานนั่งปั่น elliptical และลู่วิ่ง และในโซน cardio ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ ยังมีมินิพิลาทิสและลู่วิ่ง non motor pro run และในโซนต่อมานะครับเป็นโซนของ multi gym นะครับซึ่งตัว multi gym เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอกไหล่หลังแขนขานะเล่นได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สุดยอดมากครับ และในโซนต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง Smith Machine ซึ่งต้องบอกเลยว่า Smith Machine เนี่ยเล่นได้ทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอกไหล่หลังแขนขาหรือจะ pull up ก็ได้นะครับ เราไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ และในโซนต่อมานะครับเป็นโซนดัมเบล เป็นดัมเบลรุ่น DVR 50 ซึ่งมาพร้อมกับม้านั่ง เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันครับ และนอกจากนี้ที่นี่ยังมีอุปกรณ์ functional ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Box Jump Blaze Pod หรือ Medicine Ball นะครับ สามารถเลือกเล่นได้เลย และนอกจากสนามบาสและห้องฟิตเนสเนี่ยยังมีจุดเช็คอินเท่ๆแบบนี้ คุณสามารถถ่ายรูปกับเพื่อนได้ หากคุณสนใจทำห้องฟิตเนสและอุปกรณ์ออกกำลังกาย สามารถติดต่อได้เลยที่นี่